โอเคฮะ สวัสดีฮะ ผม Slam Underz วันนี้ผมมีข่าวจากทาง Little D มานำเสนอเกี่ยวกับการแข่งขันที่กำลังจะจัดขึ้นบนแพลตฟอร์มของ Yu-Gi-Oh! Master Duel ในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาเดือนนี้ กับกิจกรรม Triple Four Special Festival เป็นการแข่งขันที่เราจะต้องใช้มอนสเตอร์ใน deck และก็รวมถึง Extra Deck จะต้องเป็นมอนสเตอร์เลเวลสี่ rank สี่ และลิงก์สี่ เท่านั้น ต้องใช้ banlist เฉพาะของอีเวนต์มอนสเตอร์ Pendulum ก็จะต้องเป็นเลเวลสี่นะฮะ แต่ว่าจะสเกลเป็นสเกลไหนก็ได้ การ์ดที่มีเอฟเฟกต์เรียกโทเค็นก็จะต้องเป็นโทเค็นเลเวลสี่เท่านั้นนะฮะ รวมถึงการ์ดกับดักที่เปลี่ยนมอนสเตอร์เป็นมอนสเตอร์ก็ต้องเป็นเลเวลสี่ หากพบผู้เข้าแข่งขันใช้การ์ดใน banlist นะฮะ เราสามารถแจ้งพนักงานให้ปรับแพ้ได้เลยทันที banlist ในการแข่งขันครั้งนี้ก็จะได้แก่ฟอสซิลไดนาแพคีเซฟาโลแล้วก็ออโรราพารากอนอินสเปกเตอร์บอร์เดอร์แซปมัสตัง คอคิเมลดราโก หมายเลข ห้าสิบเก้า คล็อกคุก หมายเลข สามสิบเก้า ราชันแห่งความหวังโฮปดับเบิล หมายเลข สี่สิบเอ็ด สมเสร็จขี้เมาบากัสกา หมู่บ้านลับจอมเวท นัมเบอร์สเอเวล คุกเพลิง ศาสตร์เวทวิญญาณขั้นสูงอีจิลิน เลเวลซอลควิส ซัมมอนเบรเกอร์ อีเวนลี่แมช ฮิตเวฟ ไคเซอร์โคลอสเซียม ซัมมอนนิ่งเคิร์ส รวมถึงการ์ดประเภทรูปปั้นเขตธาตุทุกใบ การ์ดกับดักต่อเนื่องทุกใบ แล้วก็การ์ดธีม Runick ทุกใบด้วยนะฮะ กิจกรรมตอบคำถามพิเศษในช่องไลฟ์สดก็มีนะฮะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ใน Discord ของทาง Little D ได้เลย ถ้าหากว่าใครสนใจในการเข้าแข่งขันครั้งนี้ก็อย่ารอช้านะฮะ เอาไว้เจอกันใหม่ละกัน สำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อน สวัสดีฮะ